หากทะเล แล้งไปหากดวงไฟ ลับลงหากแผ่นดินสิ้นลงจะมั่นคงชั่วนิรันดร์ จากวันคืนเคลื่อนไปผูกดวงใจ คล้องกันสิ่งดีงามร่วมกันผูกสัมพันธ์ดัง
ว่าได้ประโยชน์จากการเวิร์กช็อปครั้งนี้นะคะ ก็มีหลายคำถามที่ว่ามันก็ตอบโจทย์สิ่งที่เราค้างคาใจอยู่ว่าจะทำยังไงให้การที่เราจะให้ลูกเป็นเด็กสองภาษาเนี่ยไปได้ตลอดรอดฝั่ง
รู้สึกชอบอะค่ะคือแบบอยากเข้าตั้งแต่รุ่นแรกเลยอะค่ะแต่ไม่ทัน <laughs> พอรุ่นสองก็ยังไม่ทันอีกพอมาแล้วก็ดีมากเลยอะค่ะ แบบอยากให้น้องได้เป็นเด็กสองภาษาจริงๆ
จริงๆแล้วติดตามในเว็บไซต์มาตั้งนานแล้วอะค่ะ แล้วก็ รู้สึก ว่ามันชัดเจนขึ้นเป็นนามธรรมเป็นจากนามธรรมก็กลายเป็นรูปธรรมมากขึ้น แล้วก็ได้แนวคิดจริงๆเราไม่เคยสอนว่า walk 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 อย่างที่คุณทำ ก็เลยกลับไปเดี๋ยวคงต้องย้ำศัพท์บางคำที่จะเป็นศัพท์คำใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ
ตอนที่อ่านหนังสืออย่างเดียวเนี่ยแต่ว่าบางทีความเข้าใจเนี่ย ก็เข้าใจระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าการที่ได้มา เข้าร่วมอบรมเนี่ยก็ได้ประเด็นที่คิดว่ารู้ลึกขึ้น
ส่วนตัวผมเนี่ยมีลูกชาย3คนก็คือมีคนหนึ่งอายุ8ขวบนะ9ขวบนะครับคนหนึ่ง4ขวบและคนหนึ่งขวบกว่าคือตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเด็กอายุ8ขวบ9ขวบเงี้ยหรือว่า4ขวบเงี้ยจะเรียนได้ไหมซึ่งมาเข้าคอร์สตรงนี้เราก็สามารถที่จะมีตัวอย่างของผู้ปกครองหลายๆคนที่ว่า เขาเนี่ยมีลูกชายอายุ4ขวบและเขาก็สอนได้ว่าให้ลูกเนี่ยสามารถพูด2ภาษาได้เพราะฉะนั้นก็คือเป็นกำลังใจที่ว่าขณะตอนที่เรากลับไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้จริงในเวิร์กช็อปตรงนี้ครับ
คล้องกันสิ่งดีงามร่วมกันผูกสัมพันธ์ดังสายใย บอกคำลาถึงกันหากในวันนั้นไกลฝากคำลาซึ้งใจบอกให้เราคิดถึงกัน
แล้วคิดถึงงานบ้างนะ